เรียนอาจารย์ประจำวิชาแล้วก็สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้กลุ่ม Away นะคะจะออกมาพูดเรื่องไทยทอล์กของอาจารย์จตุพลชมภูนุชนะคะ ที่แอบแฝงไปด้วยความคิด แล้วก็นำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้ เราจะพูดในเรื่องการเลี้ยงลูก การออม แล้วก็การนำความคิดเข้ามาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ แล้วก็มีสมาชิกดังนี้นะคะหนึ่งนางสาววนิสายอมสาน้อยค่ะสองนายอวิรุธเสมอภาคค่ะสามและก็ดิฉันภัสราแดนเดสงค่ะ
ค่ะสำหรับเรื่องการออมนะคะ ที่อาจารย์จตุพลได้พูดไว้นะคะ การออมก็จะมีหลายอย่างนะคะ อย่างเช่นทางมหาวิทยาลัยของเรานะคะ ก็จะมีโครงการออมวันละบาทนะคะ เพื่อถวายพ่อหลวงนะคะ อย่างนี้ก็จะเป็นการออมอย่างหนึ่งนะคะ ที่ทำให้เราได้รู้จักการประหยัดการเก็บออม แล้วก็นำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้หลายอย่างนะคะ แล้วก็นำนำในเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงของพ่อหลวงนะคะ มาใช้ในการออมค่ะ เพื่อชีวิตของเรานะคะ จะได้เก็บเงินไว้ใช้ในภายภาคหน้าได้อย่างดีขึ้นค่ะ
ค่ะส่วนเรื่องที่สองนะคะคือการเลี้ยงบุตรนะคะ เราจะนำมานำข้อแตกต่างสองอย่างมานะคะหนึ่งคือการเลี้ยงบุตรในในเมืองแล้วก็ชนบทนะคะ ถ้าเป็นชนบทหรือบ้านนอกบ้านเรานะคะ ก็จะเลี้ยงแบบดูแลอย่างใกล้ชิดสนิทสนมได้พูดคุยกัน ได้แก้ปัญหาด้วยกันทุกอย่าง แต่สำหรับคนในเมืองนะคะ ก็จะเลี้ยงบุตรด้วยการที่อาจจะใช้เงินเลี้ยง อาจจะไม่ค่อยมีเวลาดูแลบุตรนะคะ เราก็ต้องมีวิธีและกฎเกณฑ์ในการดูแลบุตรด้วยนะคะ แล้วก็การเลี้ยงบุตรนะคะ เราต้องมีความเอาใจใส่ มีความ มีความทนุถนอม มีความ มีความรัก แล้วก็มีความอบอุ่นนะคะ ในครอบครัว ถึงแม้เราจะเป็นคนรวย แต่เราก็ต้องหาเวลามาดูแลลูก มาเอาใจใส่ลูก เหมือนข้าพเจ้า ซึ่งอาจจะเป็นคนจน อาจจะไม่ค่อยมีเวลาก็ได้ เนื่องจากที่พ่อแม่ไปทำงานอยู่ที่อื่น แล้วไม่มีเวลามาดูแล อาจจะเป็นย่าตายายที่ดูแลเรา เราก็ควรจะคิดว่าเขาทำหน้าที่ของเราเพื่อเรานะคะ อยากให้ทุกคนจำในสิ่งนี้ว่าสิ่งที่พ่อแม่ทำให้เรา เขาทำสิ่งที่ที่พ่อแม่ทำอยู่คือเขาทำให้เราทั้งหมดนะคะ
ครับสำหรับเรื่องลูกนี้ผมต้องขอบคุณมากครับเพราะทำให้เอ่อครอบครัวไทยได้รักกันและสำหรับทอล์กไทยทอล์กของท่านจตุพลนี้ครับ บาสำหรับเนื้อเรื่องทั้งหมดแล้วอยู่ที่โดยรวมจะสื่อถึงความเป็นอุปนิสัยของคนไทย เป็นความเป็นเอ่อวัฒนธรรมความเป็นประเพณีของคนไทยซะมากกว่าเจาะจงไปที่ประเทศไทยและกลุ่มของไทยในสมัยแต่ก่อนและสมัยปัจจุบันในการเปรียบเทียบกันของแต่ละด้านสำหรับความคิดของผมแล้วคืออุปนิสัยคนไทยอาจจะมีไม่ไม่มากแล้วก็ต่างจากต่างชาติ โดยสิ้นเชิงโดยที่บางทีแล้วเรามีความอ่อนน้อมมากกว่ามากกว่าต่างชาติที่มีความแข็งกระด้างมากมากเกินไปครับสำหรับกลุ่มผมก็ขอขอบสวัสดีครับ